อันนี้งงมโต๊ะกับมันเนาะ มือแต่อันนี้นึกดูนึกแหละ มือแต่อือนึก ไอ้นึก มันมืออือนึกลงโต๊ะ มาขักมันเนี่ยนะเรื่องเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกรักมือขบมือรักมือขบมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม
FCI ค่ะ
เอ็กคือผ่านมาทางไอซ์แล้วรวยว่ะ
จ้า
นางสาวกัญญาวีครองยศ ขอร่วมทำบุญกับอีกพ่อ300 บาทเนาะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
FC แตง
FC ยิ้มนะเนี่ย
อันนี้เอ็กคือแตงยิ้ม โอ้ยนั่งขายเหียนเนาะจะมันอยากเบานะเนาะเบากับว่าถูกว่าต้องเนาะ
FC แตง
อันนี้ร้ายผู้ร้ายคนค้านึกตากับมือเนาะ
ครับปู่
นางกับมน เนาะกับมือกับมนคือว่าอยู่
ครับปู่
เขียนถือว่า นางชวนพฤกกับมือ นางสุวีรัตน์กับมือ อัมพรกับมืออ่ะให้ลูกรักมือโขกมือรักมือโขกมือหมาเด้อทุกมือได้คือได้เสียงมือพอ เอาคืนให้แล้วเด้อลูกเด้อให้ห้ามมือคือได้ให้จะเริ่มจะเริ่มให้เงินไหลน่องให้คล่องไหลมากหึงหึงแล้วก็รวยทุกคน รับให้เลย หมดยัง
ยังค่ะ
เอายังไม่หมดโอ้อันนี้เอียง
พาไตจ้ะ
คือให้พ่อบวชไปเมื่อจังไหน
เพิ่นได้โชคจากปู่
ถวายผ่าใจว่าค่ะ
แตงโมสิปู่บวชตัว
นางสาวบานขึ้นแก้วสูงพ่อบวชแล้ว
<laughs>
พ่อผ่านการตรวจสอบมาเหมือนอะไรไม่ได้ยืมรับว่าพัง ได้โชคเก็บเงินกับกูขอถวายผ่าไก่ว่าค่ะกับถวายวัดคนละผ่าไก่ถวายพ่อก็บวชนะ พ่อไก่บวชแล้วเนาะ
ครับปู่
ให้นอท้อบานขึ้นแก้วโค้งมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระถึงแล้วก็รวยนะลูก เอาเก็บไว้เอาไปวัดไม่ได้เป็นแค่ตัวเงิน
แตงโมจ้า
ทั้งหมด นางแตงโมขอคารวะใช่ไหม
จ้าปู่
ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มากันนางแตงโมจะได้ยุบบอกแตงโมตอนบ่ายๆน่ะ
จ้าปู่
คือเอาร่องมือดูมันมาช่วงบ่ายสองน่ะ
จ้า จ้า
17
จ้าปู่
นะเอาหามันได้ มันมือยังหรอก
จ้า
เป็นยังคือบอกแค่ถูกเก่ามันเก่าออกแค่ถูกเก่าทำขาดนี่นะ ถ้าแค่บอกตัวมันคือบอกตัวมันมันบอกออกคือบอกหาแตก บอกตัวเก่าค่ะตัวมันจะพูดถึงตัวมันเปิดเลย นี่เขาไก่ออกแค่ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าอยู่เนี่ย พระก็มาชื่อตัวไม้มันจะบอกชื่ออื่นหรอกขึ้นตาย ครับ ก็บ่ออกแล้วกูว่าคือกับกูเอากูมันบ่ออกว่าค่ะ ว่าท่านว่าคือจักเทื่อ ขั้นเทื่อพอแล้วมันได้ถูกจักบ่
จ้าปู่
มา
ของลูกจ้ะปู่
อันนี้เฮียนเอ้ยเฮียนขอถวายองค์ปู่นะ
จ้ะปู่
เฮียนมานั่งเป่าพอม่วงม่วงพอมีความทุกข์จะตายว่าค่ะ เมื่อยก็ทนได้มาทางว่าเฮ็ดกับข้าวกับแคบเรื่อยหรือนั่งขายเหี่ยมันใช้ผงชูรสให้พอเรื่องว่า
จ้ะ
เขียดเขียดหน่อย
เนาะ คักแน่รู้จักแค่รู้แนวรู้แนวกินก็ได้
จ้ะ
ร่างสวยกระรอนนอนรู้ดิ
จ้ะ
ไปกวดเฮียนกระรอนกันยังว่าใครรู้ขายเหี่ยงเนาะ
จ้ะ
พ่อได้ใช้รู้ดิ แรงกุ้ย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 ผมไปเนาะ ขอให้เฮียน พอเปลี่ยนคือน้องลูกกีไม่ใช่พอว่ากันขอให้น้องลูกกี ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมานเด้อลูกกีเหี่ยง โขกหมาดำด้วยนะลุงนะจะ
จ้าสาธุจ้ะ
เริ่ม คักเลยเนาะ
ทางนี้หมดแล้วจ้ะปู่
ทางนี้ว่ะ
จ้ะ
อันนี้มาทางนี้มาทางช่องมาเคลียร์อีกถอดแหวนคือ อันนี้มาจากน้องนิมนี้กับน้องงามมะโอ้บอกงามมะไงโอ้ บอกเจองามมะ
เขียนนำแล้วจ้ะปู่
นางคือดาระหะป่าน500 บาทเนาะ
หาละพันจ้ะปู่
หาละพันบอกว่ามันพันละหะบอก เมื่อทองรวดก็แถมชนะมากมันก็ชนะอะไรมันจังดี หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องงาม ผ่านมาทั้งของเด็กชายงามงะเนาะลูกเนาะกับเด็กหญิงนิ่มนี่ คือนังเกวันนั่นน่ะคือนังเด็กหญิงนิ่มนี่ กับเด็กชายเอกชัยงามงะ อ้าวให้มือโขกมือรากมือโขกมือหมันอายุวันนะสุขะภระแล้วก็รวย มันยังกับหัวยังกับหัวคือกับของ
หัวสิเจ้าของจ้ะปู่
นั่นแหละคือหวังงามงะนั่นแหละมันขมเลย
แม่จ้ะ
ไม่เหมาะ
ใช่บ่ใช่ปู่
เด็กชายงามงะกับเด็กหญิงนิ่มนี้ ไปกันได้หรือเรื่องอะไรเรื่อง
ครับปู่
มันจะเด็กชายยิ้มมานะเพราะมันคือนักมู
มีจ้ะปู่
เดี๋ยวคือหาคือให้เด็กชายยิ้มก็บอก
ซื้อเยี่ยมนี่ล่ะปู่ <chuckles>
อันนี้ขันคารวะของอืนางก่อนก่อนหรือเด็กหญิงยิ้มนี้ใช่ไหมลูก โอ้
จ้ะปู่
ยพ่อจะว่าไงกับอายคนมาค่ะ คืออ่านคือน่ารักกระต่ายน้องยิ้มนี้เนาะ
จ้า น่ารักจ้ะปู่
กับเด็กชายงามงะ ไหนเด็กชายงามงะเอาใส่เรื่อง
ใส่แล้วจ้ะปู่
ร่วมกันเลยว่า
จ้า
คือมันก็
เมื่อคืนนี้
คือมันก็
ร้อยล้อปู่
ไปเฮือกหนังน่ะ
ไปเที่ยวดึกปู่
หมดนำ70
มันเหมือนเราเก็บคือบ่ เก้าเก้าคลิปขัดกั้วมันกังว่าเหมือน เนาะ เอาอยากโชคอยากเจ้าอยากโชคอยากมันถ้าอยากได้ก็เอาเก้าถึงแล้วเอาเก้าคลิปเก้าคลิปโอ้ข้างงานจักว่า
ไปเที่ยว ไป ไปเที่ยวพ้อแต่ไฟแดงปู่คืน
งานครบอำนาจ ไปเที่ยวอยู่ได้ยืม
ครับปู่
กูว่าไปก็เที่ยวกูไปกูจำปืนเลย กูเป็นนักกูคือเกิดมาบ่หมาจากว่าแต่ขี่รถมือเข้านี่ออกมาขาตัวปื๊บปื๊บเรื่อง
<laughs> ออกสามตัว
เห็นว่าเรื่องเห็นรถกับของมาเลย
061
เห็นอยู่ครับ
แต่เอาว่าได้นะ
ครับปู่
มาเปิดกันค่ะ
มันใช้เลขสามตัวมันก็มีหางตัว
เออก็เอาว่าได้ เฮ็ดจังไดจะถือได้คือ
เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่
เมื่อจังได แค่ขนาดผ่าคือเก็บคลิปเข้าไปแล้ว
70ติปู่
เก็บคลิปมาไป
สาธุสาธุปู่
เขียนมาเร็ว
ครับปู่
เขียนเก็บคลิปไปมือเออ
ครับปู่
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะบักเสียเอกเด็กชายงามนะ
อืม
ถือได้หรือหรอกกับเด็กหญิงนิ่มนึกนั่นน่ะ
อืม
เด็กเก็บคลิปมือก็ได้ คือก็มาออกคุณน่ะแม่นบ่
จ้าปู่
ครับ
ถ้าไม่ออกกูไม่หยุด ถ้ากูหยุดกูตายเนี่ย ทำไมถึงตาย คือพอถึงว่ามึงว่าเรื่องมึงว่าว่าใจอึ้งนักกองกอยว่า
จ้าว่างมาจำเลย
มันเปิดขาค่ายอ่อน ขาค่ายอ่อนนะเรื่อง
ครับปู่
เรื่องเขาอ่อนระถ้วยระทุ่มระท่านหมดเรื่อง
ครับ ครับ
อ่อนไปหมดเรื่อง มือไว้คือข้าวเก่าเรื่อง
ครับปู่
เป้ากันเป็นกันเป้าเป็นข้างกัน
ครับปู่ ครับ
เบอร์ปู่ตา19นะ
ครับปู่
เอาไว้ปุ่นคึกคึกมวย
เอาไว้สุดๆหมู่เลยติปู่
ถุงก็มู
เอาไว้สูงกว่าหมู่
19ถุงก็เพื่อ
ครับปู่
นะ เอาไว้ปุ่นเบอร์ปู่ตา19 ว่ามือไผ่ถอยกันหรอกมันดูสูง
เอาไว้เทิง เอาไว้เทิงฟ้าเลยเนาะปู่เนาะ
มันดูสูง
ครับ
ว่ามือไผ่ถอยกันหรอกเอาโชว์คนคือ19ปู่ตา19เนาะ
ครับปู่
เป็นเบอร์จำไว้เรื่องเด้อ
ครับปู่
วันที่ชาวเก้ามือกองยาวมารำถวาย พร้อมกับแห่ปัจจุปัจจัยว่ะ
ครับ
จ้า
แห่ต้มผักปลาถวายร่วมเพชรร่วมขางไป คุกนำบกชาราทางบุญทางกุศลสะสมทางบุญให้กับเจ้าของอะไรว่าไม่ให้กับผู้อื่น ผู้ละคนบ่เคยกินเคยทานมือใจอยากได้มันก็ร้อยร้อนจังทัน อยากได้แต่ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของมันก็ไม่ได้นะลูกนะบางถึงบางอย่างถ้าบารมีไม่ถึงมันก็ยื้อไม่ได้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นต้องใช้ท้องทางบุญไปเรื่อยๆบ่หน่อยก็ได้บ่ได้ก็หน่อยอยากโชคอยากราบอยากโชคอยากมั่งก็คือเพิ่นคือนั่นน่ะ เขาพาปฏิบัติกับพิจารณาเบิ่งเด้อเด้อ
ครับปู่
ได้ผู้ได้คนได้คือเสียงเรื่องหน้ามากมือ ว่าหาพอแล้วก็เขียนได้คือบนบานข้างเก่าอยากได้แล้วบอกเขียนอื่นแล้วโชกันอยากได้เก่าทิพเก้าน่ะนะเรื่อง
สี่ตัว
ทิพเก้า
อ๋อ
เข้าใจงั้น
จ้าปู่
19แล้วก็17 17แล้วก็16 เริ่ม
อ๋อ
ครับปู่
เขียนลงไป 16แล้วก็17ยืม
ครับปู่
17แล้วก็70
70แล้วก็07
70แล้วก็ 70
ออก 07กับ70ปู
ออกบนล่าง
ตามจังหวะ
<laughs> ออกบนล่างเลย
เขาแน่วะ
ได้บ่
ไปบ่ทันปู่
ไม่เป็นไรเอารอบใหม่ได้นะยืม
ครับปู่
รอบนี้ออก70แล้ว07รอบหน้าออก97 97 97 เอาให้มันได้แค่นี้เนาะ
97
ครับปู่
จ้าปู
พอหอมปากหอมคอให้ลูกรักมือโฉกมือรักมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะไปเลยไปเลย
สาธุสาธุปู่ ครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับช่วงบ่ายๆครับบ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองครับอ่ะมื้อนี้ปู่บอกว่าวันที่24เป็นหยังคือ เลขคือออกวันที่คือออก23ว่าซั่นว่ามื้อนี้24เนาะครับเนาะเลขเป็นหยังคือไปออก23สำหรับ FC รายวันเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันที่29ปู่บอกว่าเป็น มีการ เฮ็ดบุญครับคือ FC เพิ่นมีโชคมีหมานครับเพิ่นนำ กองเหย้ามาถวายปู่นะครับเนาะแม่ครูก็เลยจัดสอยดาวพี่น้องจัดสอยดาวปู่ก็บอกว่าปู่สิสอยน้ำหมู่ครับเบอร์สอยดาวของปู่ก็คือเบอร์19เด้อครับเด้อเบอร์สอยดาวของปู่เอาไว้สูงๆว่าซั่นเบอร์19เดี๋ยวเอาไว้สูงๆนะครับเด้อเบอร์สอยดาวปู่ตาครับเบอร์19ครับผม19ก็อย่าลืม16ความครับพี่น้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อแลงว่าซั่นว่าปู่ว่าสิไป หอปู่ตาครับบ้านเลขที่หอปู่ตาก็คือเลขที่997ของปู่ชีพขาวคือ998เนาะครับเนาะของปู่ตาคือ997FC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลไปคือปู่ก้าวไปก้าวเดียวครับไปก้าวเดียวไปง่ายแป๊บเดียวท่านก้าวไปก้าวเดียวเด้อครับเด้ออาจจะเป็น91ก็ได้หรือว่า19นะครับเนาะครับสำหรับ ปู่บอกว่า FC ที่มาหาปู่บ่ได้ครับก็จุดธูป17ดอกว่าซั่นว่า17ดอกขอโชคขอหมานนำปู่ว่าซั่นว่านี่คือปู่ให้ปัญหาคือตัวเลขเนาะครับเนาะกับพิจารณาเอาครับสำหรับปู่ตาให้แตงโมครับกับ17คือกันสำหรับค่าอาหารรายวันมื้อนี้ครับกับพิจารณาเอานะครับเนาะช่วงค่ำๆแลงๆครับก็ฟังคำเว้าคำจาของปู่ดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับปู่ ยิ้มบอกว่าในว่าโอ้ปู่ยิ้มถือแต่ไฟแดงไปเที่ยวครับผมปู่เลยบอกว่าเอาไหมยิ้มว่าซั่นว่าเขียนใส่หน้าผากเลยได้ยิ้มได้ซั่นว่า70เขียน70ใส่หน้าผากไว้ครับกับพิจารณาดีๆก็มาตรงกันกับไข่มดแดงมัดจำนั่งแหล่นะครับเนาะอยู่กองสลากครับกับพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัล ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ ไข่มดแดงครับคือว่าปู่บอกให้เขียนใส่หน้าผากยิ้มก็คือ70ครับพี่น้องเขียนใส่หน้าผาก มันค่อยสิบ่ลืมว่าซั่นว่าก็พิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับก็ แอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับก็อย่าลืมครับตัวเลขที่ปู่ให้มามื้อนี้ครับสำหรับ FC ที่เอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงมันนะครับเนาะ ค่าอาหารรายวันหรือว่าค่าอาหารแลงค่าอาหารเย็นครับก็มี23 19 9 9 7 19 16 1 17 90 97นะครับเด้อ97แล้วก็70ครับ97ก็อย่าลืมครับ997ก็พิจารณาดีทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับ FC ที่จะไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ2พฤษภาคมครับผมก็คือ70 97 9 97 90 17 19ครับกับพิจารณาดีครับเด้อทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับกับบ่ต้องไปรอโค้งสุดท้ายครับกับปู่ ยิ้มว่าปู่ปล่อยแล้วล่ะพี่น้องปู่ให้ตัวเลขมาให้ FC หรือว่าสายบุญของปู่ถึกแล้ว แต่ว่าเฮา กะอย่าไปรอโค้งสุดท้ายสัวฮอดมือสุดท้ายมันจะไปซื้อไปหาบ่ได้เด้อครับเด้อกะอย่าลืมครับผม 997 97 90 70 19 90นะครับเด้อครับก็ขอให้ FC สายบุญของปู่ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปแอดยิ้มแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมัติปรารถนาทุกประการก็อย่าลืมนะครับเด้อปู่บอกเขียนใส่หน้าผากแอดยิ้มไว้ครับมันสิลืมคือ70ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดอันใดก็ขอให้สมมัติปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับตัวบันดาลให้สายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยความเจ็บจะให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับให้มีแต่แนวดีๆเข้ามา ในชีวิตครับผม ครับผมครับ17แอดยิมก็เห็นแม่ครู่เก็บหยิบอยู่ครับมื้อเช้านี่ครับหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ครับก็บ่รู้ว่าแอดยิมก็บ่ได้ถามปู่เอ่ยขึ้นหาปู่ช่วงเช้าคือFC เพิ่นเนาะครับเนาะแม่ครู่เพิ่นก็หยิบกันไว้ก็คือ17คือกันนะพี่น้องเพราะว่ามันก็บ่แน่ครับเพราะว่างวดนึงออก71งวดนี้อาจจะออก17ก็ได้อันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะครับก็ขอ FC พิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ดีๆทุกคำเว้าคำปู่มีรางวัลครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเป็นแค่แนวทางครับก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ